สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ สุทธนาม
สวัสดีครับกับผมเด็กชายณัฐดนัย พลยา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกัญญาบัณฑิต
และดิฉันเด็กหญิงสุรติการเพ็งต้น สวัสดีค่ะ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านจันลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธงชัยอัฐฤกษ์ครูที่ปรึกษา นายพรชัยเกตทองดี นางสาวสุรีพรแดงโสภา และนางสาว สุนิสาคุณสิริ
ที่มาและความสำคัญ บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านจันลา เลขที่บริษัท หนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินกิจกรรมครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสมาชิกทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากสบู่เพื่อเป็นของฝากในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น สบู่หัตถศิลป์หงส์แกะสลัก กระเช้าดอกไม้ แจกันดอกไม้ สบู่สมุนไพร และสบู่ซักผ้า วัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี หนึ่ง เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อให้มีทักษะในการจัดการบริหารกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว สี่ เพื่อให้มีคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต
เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านจันลา ร่วมดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีในโรงเรียนจำนวนหนึ่งบริษัท สอง จัดทำผลิตภัณฑ์สบู่หัตถศิลป์จำหน่ายจำนวน สิบสอง สัปดาห์ สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สี่ นักเรียนร้อยละแปดสิบ เกิดคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต สถานที่ดำเนินกิจกรรม โรงเรียนบ้านจันลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตห้า ระยะเวลาการดำเนินกิจกรรมระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีดำเนินงาน นักเรียนดำเนินงานตามแบบตามโครงการที่กำหนดตามแบบสกจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สกจุดหนึ่งสาม
สรุปรายรับรายจ่าย ต้นทุนการผลิตจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาท ขายได้จำนวน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กำไรสุทธิจำนวน เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท ขั้นตอนการจ่ายเงินปันผล การจัดสรรผลกำไรประจำปีดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จ่ายโบนัสกรรมการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ สอง จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองพันเก้าร้อยหก บาท สี่สิบ สตางค์ สาม สะสมเงินทุนสำรอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ สี่ จ่ายปันผลผู้ถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองพันเก้าร้อยหก บาท สี่สิบ สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งหมด เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไข เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ไม่สามารถขายตามตลาดประชารัฐได้ จึงต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายผ่านทางช่องแฟนเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านจันลา และไลน์ครูที่ปรึกษา ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีคุณลักษณะของ นักเรียนโรงเรียนสุจริต ห้า คุณลักษณะคือ เกิดทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์กิจกรรม สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ มีวินัยตามงานที่ได้รับมอบหมาย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีรายได้เสริมระหว่างเรียน และมีจิตสาธารณะเพิ่มมากขึ้น
ทุกท่านสามารถติดตาม และสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านจันลา บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านจันลาขอขอบคุณค่ะ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านจันลา